เจ้าแหนบ นะครับมิเตอร์เนี่ยจาก AliExpress นะครับ อยากจะรู้มันทำงานยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็เล็กๆดีนะ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่ามันใช้การยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เล็กกระทัดรัดดีนะเหมาะสำหรับที่ไปในสถานที่มันเล็กๆแคบๆนะครับ เนี่ย ที่เอามิเตอร์เข้าไปไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวดูซิว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ พอแกะมานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีขาสองขานะครับ แล้วก็มันเป็นแหนบ จับแบบนี้นะครับ เนี่ย มันสำหรับคีบเจ้าตัว SMD เล็กๆนะครับ ในวงจร ดูซิว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ มีปุ่มสีแดงๆอยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นปุ่มเปิดมา มันจะมี ทีนี้มันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับ วัดโวลต์นะครับแต่วัดได้ไม่มากนะครับเป็นตัวเล็ก แล้วก็มีนะครับ มี กำหนดความเขาเรียกว่าเป็น Signal Generator นะครับ Sweep นะ Sweep นี้เป็นอันนี้ผมไม่สู้นะ ตัว Sweep แล้วก็มี Setting แล้วก็มี LCR วัดค่า LCR มีความมาโวลต์นะครับ มันก็จะวนแล้วนะครับ ทีนี้มาดูซิว่า นะครับ จริงๆมันมาทีแรกเนี่ยมันเป็นตัวภาษาจีนนะครับ คุณก็ต้องมาเซตภาษาตรงนี้ กด setting เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกภาษานะครับ มันเป็นภาษาจีนเนี่ย กดค้างไว้มันก็ดับไปนะครับ กลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่นะครับ ถ้า LCR นะครับ ก็กดไปนะครับ มันจะเป็นออโต้อย่างนี้นะครับ กดถัดไป คือมันเป็นเหมือนคล้ายๆมิเตอร์เข็มอะ 10K 100 โอห์มนะครับ 120 นะครับ มันจะออโต้ไปเลข 1K ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนโหมดมันได้นะครับ 1R นะครับ นี้ตรงวัด R วัด C นะตรงนี้ครับเปลี่ยนโหมด นี่ยังไม่ทันวัดอะไรมันขึ้นแล้ว ยังไม่ทันวัดอะไรนะครับ มันขึ้นแล้ว แต่ว่าไทยกรณีอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมนะ ผมว่ามันยัง ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ มันจะต้องไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ ถ้าเราไม่วัดอะไรนะ มันจะต้องไม่ขึ้นอะไรเลย ตัววัดอันนี้ครับ ถ้า แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นมิเตอร์ดีๆนะก็คือมันต้องไม่ขึ้นนะครับเนี่ย ยังไม่ทันวัดอะไรเลยแต่ก็โอเคไม่เป็นไรครับก็ถือว่า ลองซื้อมาทดสอบดูนะครับแต่ว่าราคามันก็พอสมควรแล้วก็เกือบพันเหมือนกันนะตัวรุ่นนี้ นิ่งอยู่ครับ ก็ เล็กๆดีนะครับ เดี๋ยวจะลองมาดูที่ว่ามันคุณสมบัติของมัน เป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวคู่มือนะครับที่มันสรุปแล้วเนี่ยเอามาให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ดูคุณสมบัติของมันนะครับ ผมจะมาทดสอบการวัดนะครับ อุปกรณ์ SMD นะครับ มันมีย่านออโต้เลยนะครับตัวนี้ แต่ว่ามันมี เรียกว่าข้อด้อยอยู่เยอะนะครับเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมสังเกตมานะ มันจะได้ดีเฉพาะตัวเจ้า RC เล็กๆนะครับตัวนี้เป็นตัว C นะครับตัว C แบบเซรามิกผมแกะมานะครับ มันก็จะขึ้นเป็น ประมาณ6นะฮะ6ไมโครนะครับ6ไมโครยังพอวัดได้อยู่นะครับ สิ่งข้อดีของมันก็คือ เราสามารถที่จะใช้มือเดียววัดได้นะครับ7ไมโครอันนี้เป็นตัวต้านทานเล็กๆนะครับ SMD นะครับ21โอห์ม ทีนี้ก็จะมาดูเจ้าตัว อิเล็กโทรไลต์นะครับนี่ มีขั้วด้วยนะครับมีขั้วเนี่ยก็ใส่ให้มันตรงขั้วมัน ตัวนี้ก็ สุดท้ายก็ต้องใช้มือจับ 462 ครับตัวนี้คือ 470 นะครับ ก็ยังถือว่ายัง พอวัดได้อยู่นะครับในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้แต่ว่ามันจะมีปัญหาเจ้าพวก อุปกรณ์ที่มันเป็นพวก MOSFET ตัวนี้เป็น MOSFET นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ โหมด auto นะครับพอเวลาผมวัดเจ้า drain กับซอส มันขึ้นเป็นค่าโอห์ม เป็นตัวต้านทาน แล้วผมก็กลับ ด้านวัดนะครับ มันก็ขึ้นเป็นค่าโอห์มนะครับจริงๆแล้ว มันไม่ใช่ครับ ไอ้นี่ตัวเสีย มันชัดเจนว่ามันเป็นมิลลิโอห์มมันช็อตนะครับตัวนี้มันเสีย แต่โดยหลักแท้จริงแล้วเนี่ย ถ้าเป็น digital meter นะครับหรือเป็นมิเตอร์เข็มก็แล้วแต่นะครับ มันจะวัดได้ตรงครับสำหรับรุ่นนี้ กับเจ้าตัว MOSFET เนี่ยผมให้มันไม่ผ่านครับตัวนี้ แต่ว่าอุปกรณ์ FD โอเควัดได้ครับ แต่ถ้าเป็นพวก ดิจิตอลมิเตอร์นะครับตัวเล็กๆเหมือนกัน ตัวเล็กๆนะครับ มันจะดูดีกว่า นะครับ แต่ตอนนี้มันไฟแสงสะท้อน ถ้าผมวัดนะครับ เอากับเจ้าเดนเจ้าซ้อนใหม่นะครับ มาวัดให้ดูนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะ วัดแล้วนะครับมันจะ ไม่ขึ้นนะครับติดด้านนึงล่ะ แต่ว่ามัน ไม่ค่อยถนัดไงถ้าคุณใช้ คุณต้องเอามือประคองครับแล้วก็มาวัดมัน นะฮะ หรือว่าพอจะวัดได้ครับ พอจะวัดได้อยู่ นี่ครับมันจะไม่ขึ้นนะครับ ส่วน ตัวขาซอสเนี่ย นะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับอันนี้คือตัวที่มันใช้ได้แล้วตัวดี ซึ่ง ถ้ามาวัดกับไอ้เจ้าตัว แหนบอะ มันจะเพี้ยนไปเลยนะครับมันไม่ตรง นี่ครับที่ผมวัดเนี่ยมันไม่ตรงครับ ซึ่ง ถือว่ามันยัง ไม่ผ่านครับตัวนี้ ดูแล้วมัน ไม่น่าผ่าน นี่แหละคือปัญหานะครับ สำหรับ ยี่ห้อตัวนี้นะครับถ้าคุณซื้อมานะครับ มันเหมาะสำหรับไอ้เจ้าวัดไอ้พวกเนี้ย SMD พวกเนี้ยเล็กๆนะครับตัวนี้ C ช็อตนะ เป็น1โอห์ม นี่ก็ช็อตนะครับ จะไม่ค่อยนิ่งนะครับ ถ้าไม่นิ่งผมก็ให้มันไม่ผ่าน มันไม่นิ่งเลย แต่เจ้าตัวพวกนี้โอเคนี่มันไม่เสีย มันขึ้นเป็นค่าของมันมาให้ ก็คือสรุปแล้วคือตัวนี้นะครับ มันเหมาะสำหรับ วัดพวกอุปกรณ์เฉพาะอุปกรณ์ SMD นะครับ เฉพาะวัดในปริ้นท์อะ SMD นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับ มันก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับเนี่ย มันยังผมดูแล้วบางทีมันยังมั่วๆอยู่ ผมอาจจะ พูดตรงไปตรงมานะว่ามันจริงๆครับเนี่ย บางตัวก็มองเป็นค่า C ครับ แต่ตรงนี้ยังพอจะวัดได้นะครับ มันเป็นตัวนี้เป็น โปรแกรม เป็นแผ่นปริ้นบน ฮาร์ดดิสก์นะครับ มันพอจะ เดาๆค่าได้ว่ามันไม่ช็อตนะครับ ลองวัด R ดูสักตัว ครับ2โอห์ม ตอบสนองก็ช้านะครับตัวนี้ตอบสนองช้าอยู่ ถือว่ามันก็ยัง ไม่ผ่านครับตัวนี้มิเตอร์ตัวนี้ เอาไว้วัด คร่าวๆได้ครับ ตัวนี้นะถ้าคุณจะซื้อมาใช้นะ มันยังต้อง พัฒนากันอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าหากจะมาเทียบกับเจ้าตัว มิเตอร์เล็กๆพวกนี้นะครับนี่ตัวเล็กนะ ตัวนี้จะดีกว่านะครับเนี่ย ราคามันจะถูกกว่าแล้วก็วัดได้ดีกว่าแต่ข้อเสียของมันคือคุณต้องใช้2มือในการวัดแต่ถ้า คุณวัดแบบ เยอะๆแล้วมันคล่องแล้วมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือ ตามกล่องนะครับมันก็ยัง ถือว่าครับจะต้องพัฒนาอีกนะครับสำหรับตัวยี่ห้อตัวนี้นะครับ มันจะวัดคล้ายๆเป็นมิเตอร์เข็มเท่าเนี่ยมันต้อง สลับโหมด เปลี่ยนโหมดไปนะครับเปลี่ยนโหมดไปเปลี่ยนโหมดมานะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของจีนตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่แม่นผมเห็นว่าโอเคมันออกแบบสวยดีนะครับ ออกแบบสวยแล้วก็มีจอสีด้วยนะครับ มันลูกเล่นไงแต่ช่างอย่างเรานี่ไม่ต้องการลูกเล่นต้องการเรื่อง ความถูกต้องนะครับในการวัดนะครับ ก็นำเสนอนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ จาก เจ้าเครื่องมือตัวนี้นะครับเนี่ย ถ้าคุณจะ ซื้อมาใช้นะครับ ก็ ลองดูนะครับ มันใช้ได้ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ อาจจะต้องมีการพัฒนากันอีกต่อไปนะครับ